ผมจะทำหนังสือให้คำปรึกษาบริษัทหรือนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายออนไลน์ต่างๆนะครับ ให้ผมร่วมวางแผนลงมือทำร้านออนไลน์โซเชียลหาลูกค้าปิดการขายต่างๆนะครับ นี่คือคอร์สที่ขายดี แต่ว่าผมก็กระโดดเข้ามาสู่การทำหนังสือ ทำควบคู่กับคอร์สออนไลน์นะครับ นอกจากที่คุณจะขายหนังสือแล้ว ควรที่จะมีแบบฝึกหัดหรือการให้คำปรึกษานะครับ จะได้รับ เป็นตำราหรือหนังสือส่งถึงบ้านนะครับ เข้าเล่มนะครับ สามารถที่จะอ่านพร้อมกับการสแกน QR code เรียนรู้ผ่านคลิป YouTube ผมก็พยายามย่อให้มัน กระชับที่สุดนะครับ ประมาณ 27 หน้านะครับ ใช้สื่อ คอนเทนต์คลิปวิดีโอในการ ช่วยเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นนั่นเองครับ คนส่วนมากเบื่อกับการอ่านหนังสือแต่ต้องการผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับ หาลูกค้าโฆษณาออนไลน์โซเชียล การทำความเข้าใจสร้างตัวตนการตลาดและการขาย สามารถดาวน์โหลดผ่าน Google Drive ส่งเป็นลิงก์นะครับ ประมาณนี้ครับ Google Chrome อ่านได้ง่ายๆ ไม่ต้องโหลดโปรแกรมเพิ่มนะ คลิกไฟล์ PDF ใน Drive นะครับ คลิกค้างนะครับ ลากไปวางเปิดบนแท็บใหม่ มีฟังก์ชันอ่าน 2 หน้านะครับ แต่ส่วนมากพวกเราอ่านผ่านแท็บเล็ต ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอ่านอีบุ๊กได้ง่ายๆนะครับ ขอแค่มีไฟล์ PDF ในเครื่องโหลดเสร็จแล้วแอปพลิเคชันมันจะค้นหาไฟล์อัตโนมัตินะครับ ในส่วนแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟน อยากให้คุณผู้ชมรู้ถึงการใช้งานของมันวัตถุประสงค์ ในส่วนการซื้อขายหลักๆแล้วนะครับ อันดับแรกเราอาจจะส่งลิงก์ให้ลูกค้าดาวน์โหลดนะครับ โดยเปิดสาธารณะก่อนนะ มีให้เรียนรู้เกี่ยวกับการฝากไฟล์บน Google Drive ในตัว i มุมขวานะครับ แต่ลูกค้าที่ชำระเงินเท่านั้นจะสามารถที่จะปรึกษากับคุณได้ ก็อาจจะมี Member Card รหัสสมาชิก เขาคงไม่ขยันแชร์ต่อนะครับ ไม่ต้องให้มันเป็นส่วนตัวสูงไม่จำเป็นนะครับ เปิดสาธารณะได้เลยแล้วคัดลอกลิงก์แชร์นะครับ คลิกขวาแล้วรับลิงก์เปิดสาธารณะได้เลย ก็คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ คุณจะสร้างกี่เล่มก็แล้วแต่จะขายราคาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ ความสำคัญ เช่นถ้าคุณขายสูตรยำรสเด็ด มันอาจจะไม่ใช่ราคาแค่หลักร้อยนะครับ อาจจะราคาหลักพันนะ แค่ไม่กี่หน้า 20 กว่าหน้าราคาหลักพัน เพราะว่า คุณสามารถโทรคุยปรึกษาได้โดยตรงเป็นแค่การคล้ายๆ เข้าคอร์สซื้อสูตร ไม่ใช่แค่การขายหนังสือนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ราคา เลียนแบบผมนะ ผมตอนนี้อยู่ที่ราคา 500 นะครับ ปรึกษาได้ โทรคุยแนะแนวได้ 30 นาทีเท่านั้นนะครับ ในส่วนคอร์ส 1,900 นะมัน ไม่เกี่ยวกันนะครับ คนละส่วนกัน เป็นการเน้นลงมือทำสร้างหน้าร้านสร้างเพจ สร้าง channel สร้าง ร้านออนไลน์ให้ก็ราคาค่อนข้างจะสูงกว่านะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับหนังสือนะ การซื้อหนังสือก็ ลดพิเศษนะครับ คนเก่า ดูรายละเอียดในเว็บใต้คลิปนะครับ สิ่งเหล่านี้คุณเสียเวลาแค่ครั้งเดียวนะครับ ทุ่มเทในการเรียบเรียงเนื้อหา อาจจะใช้สูตรเดียวกันกับผมนะ คือ ทำเป็นคลิป YouTube อธิบายเพิ่มเติม แปลงลิงก์นะครับ แปลงลิงก์ YouTube ให้กลายเป็น QR code โดยใช้แอปแปลงทำในมือถือนะ แค่คัดลอกลิงก์แล้วไปวางในแอป QR Code Generator นะครับ ชื่อแอปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปมาฝากในตัวไอมุมขวานะนำมาตัดปะ QR Code ลงไปใน PowerPoint นะครับ แล้วจึงแปลงเป็น PDF ภายหลังนะสำหรับใครที่เก็ตก็ล่วงหน้าได้เลย โดยไม่ต้องไปดูอะไรที่มันเว่นเวอร์ น้ำท่วมทุ่ง แต่ก็สำคัญสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้จะเริ่มต้นกดเข้าโปรแกรมยังไงอะไรต่างๆสำหรับมือใหม่ก็ช่วงท้ายนะครับ ในการโปรโมทนะ สร้างเพจขึ้นมา ลงเนื้อหาสูตรต่างๆ เทคนิคการเลือกวัตถุดิบผลิตภัณฑ์ทำอาหารให้อร่อยนะครับ รสเด็ด หรือแฟรนไชส์นะครับ คุณก็ต้องให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารเป็นหลักนะครับ สอนทำเมนูอาหารต่างๆ แต่ว่าขายสูตรยำไงครับ แนะนำอาชีพก็คือขายยำแฟรนไชส์ขายสูตร นะหรือสูตรทำไอติมก็ว่ากันไปนะครับ หนังสือ e-book ไฟล์ PDF จะซื้อจะขายยังไงก็ จัดไปนะครับ ราคาต่างๆ ลูกค้าจะได้รับอะไรบ้าง นอกจาก e-book แล้ว ก็แนะนำนะครับ เข้าเล่มแล้วจัดส่งไปถึงบ้านลูกค้า พยายามให้มี QR code ในการสแกนดูคลิป YouTube ของคุณเพิ่มเติม คุณก็ได้ยอดวิวเพิ่ม ทำให้ลูกค้าได้เข้าใจมากขึ้น นอกจากการอ่านแล้ว จริงๆ แค่อ่านก็น่าจะเข้าใจ แต่ก็เพิ่มเนื้อหาให้มันแน่นขึ้น นะครับ สร้างคอนเทนต์ผ่าน YouTube แล้วแปลงเป็น QR code ให้เขาสแกน โฆษณาโหมดมือใหม่นะครับ ปุ่มโปรโมทหน้าเพจได้เลย เขาเรียกว่าโหมดมือสมัครเล่น ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในตัวจัดการโฆษณาซับซ้อนนะ โฆษณาผ่านแอป หรือผ่านเพจ โดยตรงได้เลย น่าจะมีลูกค้าได้ขอแค่เนื้อหาของคุณมันดี ช่วยคนได้จริง แฟรนไชส์มีความแข็งแกร่งนะครับ ขายดีระดับหนึ่งอ่ะทำแล้วมัน ประสบความสำเร็จ อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นไปทำในพื้นที่ต่างๆนะครับ เป็นการขายแฟรนไชส์ขายสูตร ฝากไปด้วยนะครับ ใครต้องการ ใช้งานหลักสูตรนี้นะครับ 599 เหมารวมนะครับ จัดส่งถึงบ้านนะครับ 1 เล่มและดาวน์โหลดอีก 2 เล่ม 3 เล่ม 599 ครับ หวังว่าหลักสูตรนี้จะช่วยให้คุณสร้างตัวตนมีรายได้เพิ่มบนโลกออนไลน์ ชี้ช่องทางทำกิจการต่างๆ กดใต้คลิปหรือเว็บไซต์เคล็ดลับ 107.com นั่นเองครับ โปรโมทผ่าน YouTube ในคลังเนื้อหานะ คลิก 3 จุด แล้วไปที่คลิปซึ่งการโปรโมท ก็เป็นคลิป ที่ อธิบาย สูตรหรือหนังสือคอร์สของคุณเนี่ย สามารถโปรโมทให้ผู้คนเข้ามาดู มีคลิปมาฝากในตัวไอมุมขวานะครับในการโปรโมทผ่าน YouTube การโฆษณา YouTube แบบมือใหม่นะครับ ไม่ใช่โหมดมืออาชีพนะ เบื้องต้นอาจจะไม่มีรายละเอียดมากมาย แต่ก็ถือว่าโปรโมทได้ในระดับหนึ่งนะครับ โอเค ช่วงท้ายเจาะลึกเลยแล้วกัน ก็สร้างโครงการใหม่ ปรับหน้าตรงนี้นะครับที่เขาให้มาหน้าหลักนะ โอเค ก็กดปุ่ม delete ลบไปก่อนนะครับ ก็ใช้แค่ตารางเดียว ไอ้ที่เขาให้มาตารางหัวข้อและตารางเนื้อหา ครับ ใช้แค่ตารางเดียวก็ยืด ด้านบน ด้านล่าง ด้านบน ด้านข้างนะครับ ตามต้องการ จากนั้นก็พิมพ์ข้อความนะครับ หรือว่าแทรกสิ่งต่างๆนะครับ ก็ปรับขนาดอักษรนะครับ ก็ใช้ธรรมดามากนะครับ ที่ผมใช้คือ 27 ขนาด 27 คลุมก่อนนะครับ ขนาด 27 ในการพิมพ์เนื้อหาทั่วไป ในส่วนหัวข้อผมใช้ขนาดที่ 36 นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ และแทรก QR code นะครับ คลิกหัวข้อแทรกสามารถเลือกไฟล์นะครับ ที่ดาวน์โหลด ส่วนมากผมจะใช้มือถือนะครับในการตัดต่อและส่งเข้า Line นะ ผมล็อกอิน Line ในคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นก็สร้างกลุ่มขึ้นมาส่วนตัว ส่งไฟล์จากมือถือเข้าในคอมพิวเตอร์ จากนั้นดาวน์โหลดบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็แทรกรูปภาพเรียกใช้งานไม่ว่าจะเป็นไฟล์ภาพ QR code หรือไฟล์ภาพประกอบต่างๆ ผมใช้มือถือในการตัดต่อใช้งานใน PowerPoint เมื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ พิมพ์งานจะกี่หน้าก็แล้วแต่นะครับ คุณสร้างเป็นตำราเป็นสูตรหรือแฟรนไชส์ต่างๆ พยายามให้มันไม่เกิน 50 หน้า เพื่อให้ผู้ชมหรือลูกค้าเนี่ยได้ทำตามได้อย่างรวดเร็ว เทคนิคของผมก็คือ QR code ลิงก์ไปยัง YouTube ตรงนี้สำคัญนะครับ เพื่อช่วยให้ผู้ชมเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วในการดูคลิปประกอบ ก็น่าจะบรรลุจุดประสงค์นะครับทำให้เขานำไปค้าขายได้กำไรมากมายดำเนินกิจการหรือสำเร็จในสูตรหรือแฟรนไชส์ของคุณ หรือคุณจะสร้างเป็นลักษณะเป็นคอร์สในการปรึกษาหารือทำตามแบบฝึกหัดพร้อมๆกับการโทรคุยเช่นเดียวกับผมก็ยินดีนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะ อันดับแรกก็เซฟปุ่มเซฟมุมบนซ้าย เซฟลักษณะนี้คือการเซฟเป็นไฟล์ .ppt หรือ .powerpoint เซฟเป็นไฟล์ PowerPoint ก่อน จากนั้นก็คลิกหัวข้อไฟล์เพื่อเซฟคำว่าบันทึกเป็น นอกจากคุณมีไฟล์ .powerpoint นะครับ คุณก็เซฟอีกหนึ่งไฟล์ คลิกบันทึกเป็น โดยเลือกไดรฟ์ที่ต้องการบันทึกไว้ จะไดรฟ์ D ไดรฟ์ H ก็แล้วแต่นะครับ ก็ตั้งชื่อนิดนึงจะตั้งนะ จากนั้นบันทึกชนิดเป็นเลือก PDF เมื่อคลิกบันทึกปั๊บก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ บันทึกเป็นไฟล์ PDF ดูที่ type ชนิดนะครับ PDF เรียบร้อยโผล่ขึ้นมานะครับ การอัปโหลดไปฝากไว้ใน Google Drive นะครับ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมในตัว i มุมขวานะครับสำหรับเรื่องของ Google Drive แต่กล่าวสรุปให้นิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะฝากไว้ในโฟลเดอร์ใดๆ ก็แล้วแต่ใน Google Drive นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วใช้คำสั่งอัปโหลดนะครับ แล้วเลือกไฟล์ในไอ้นี่นะครับ ใน Drive ของคุณอัปโหลดไปเก็บไว้ใน Google Drive แล้วอย่าลืมนะ คุณผู้ชมเปิดสาธารณะด้วยนะครับ คลิกขวาที่ไฟล์ที่คุณอัปโหลด จากนั้นก็คลิกหัวข้อรับลิงก์ตรงนี้นะครับ แค่นี้ครับ แล้วเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสถานะให้มันสาธารณะมากขึ้น ตอนแรกมันอาจจะอยู่ในส่วนตัวหรือจำกัดนะครับ คุณก็แค่คลิกเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์สามารถดาวน์โหลดได้ เพียงเท่านี้ครับ คุณก็สามารถขายหนังสือตำราหรือแฟรนไชส์สูตรต่างๆของคุณได้แล้วนะครับ อาจจะมีการจัดส่งอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่น อุปกรณ์การทำน้ำยำแฟรนไชส์ต่างๆ ก็ว่ากันไปบวกเพิ่มราคากันเอาเองนะครับ การเลี้ยงไก่ชน การแต่งรถ ก็มีมากมายหลายสูตรนะครับ หรือแฟรนไชส์การทำไอติม และอื่นๆอีกมากมายครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณมีรายได้เพิ่มนะครับ มันไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมจะทำคลิป ผมก็มีรายได้จากการเป็นติวเตอร์ 1,900 บาทนะครับ ใครต้องการให้ผมช่วยวางแผนและลงมือสร้างร้านออนไลน์ก็ 1,900 หรือใครที่ยังไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ก็ซื้อคอร์สนี้ 599 ส่งหนังสือถึงบ้าน และได้รับฟรีอีบุ๊กอีก 2 เล่ม ถ้าพร้อมแล้วผ่านชั้นที่ 1 ก็อัปเกรดได้ 1,900 สำหรับลูกค้าเก่าอย่าลืมนะครับ คนเก่าลดพิเศษนะครับ หรือต้องการ VIP ระดับบริษัทองค์กรต่างๆนะครับ รองรับไม่เกิน 20 คน สัมมนา 9,900 หรือคนเดียวนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับคนเก่า ส่วนมากคนเก่านะครับ ราคาพิเศษนะ จบการบรรยายหารายได้จากการขายหนังสือหรือขายคอร์สออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ